สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ชาวนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ สวัสดี วันพ่อแห่งชาตินะครับ 5 ธันวานะครับ วันนี้ มีโอกาสได้ออกมา ต่อนกนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้นัดกับอาจารย์เอ็มนะครับ ไม่รู้ว่าแกจะออกมาหรือเปล่าครับ ท้องฟ้าครึ้มๆนะครับ วันนี้ มีเวลา2 ชั่วโมงตอนเช้านะครับ วันนี้ผมก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็แค่ ไม่ได้ไปส่งลูกที่มอนะครับ วันหยุดนะครับ วันนี้วันหยุด นะครับวันหยุดของอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ถ้าท่านใดออกต่อก็ขอให้มันหมานทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ แถวบ้านนะครับ จอดรออาจารย์เอ็มนะครับ พังพะเนียด รอนะครับ ได้ยินเสียงนกป่าทางนู้นนะครับ เรียกแต่เช้าเลย ตอนแรกว่าจะไปใส่นู่นนะครับ ตัวหมายสองกุกนะครับจะไปตามตัวหมายนะครับ ในระหว่างที่รอก็จะลองขึ้นนกดูนะครับ วันนี้มากับเจ้า B2 นะครับ ตอนนี้นกต่อที่บ้านผมมีอยู่6ต่อนะครับ นกเขาใหญ่6นกเขาชวา1นะครับ วันนี้ออกมา1ขุนพลนะครับ เจ้า B2 นะครับ เป็นนก2กุก มีคูอ่างสุด5คำนะครับ ตัวนี้ เปิดตัวครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าจะเล่นเป็นยังไงครับ รอติดตามรับชมครับ ย้ายหมายใหม่แล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับนกป่า นี่ครับ นกป่าขี้ระแวงนะครับ แถวนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนครับ มีคนโทรมา พอดีอาจารย์เอ็มโทรมานะครับกำลังจะมานะครับ ผมขึ้นนกก่อนแล้วครับเนี่ย เจ้า B2 นะครับ ลุ้นแต้มแรกกันครับ นกป่าไม่ขู่สู้นะครับ มีอยู่2ตัว เดินหาแล้วครับ เดินหาแล้วครับพี่น้อง เอากูใส่แล้ว เอามาใต้แล้วมาใต้สายล่างแล้ว วันนี้ไม่ได้ปรับเป็นชันปรับนะครับเอาเป็นทางตรงนะครับ มีรถมาละ อย่างนี้นะอย่างนี้นะ ไม่หนีก็มีสิทธิ์ลุ้นครับ โอ้ขู่ดีดีนกป่า โอ้เรียกถี่ดีครับนกป่า เอาเป็นตีปะ รอลุ้นกันหน่อยอีกสักแป๊บหนึ่ง
เราขึ้นไหม
เอาละครับพี่น้องฝนตกแล้วครับ
<laughs>
โอ้ยนกกระเป๋ากันอยู่เลยนะ
เอารู้แล้วรู้แล้วฝนกันเลย
นกเฝ้ากันแล้วครับ เอา ตัวนี้ก็ขันดีนะนกพูดอะไร
นกจานเอ็ม
นกจานเดียมวะ
<laughs>
ใส่ไปใกล้โพด
อย่า
ย่านได้อีแล้วบ่เลยนี่ นี่ครับวันนี้มากับพี่ชายมาตากฝนแล้วมันนี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนั้นมาไล่แดดนะ
มันนี่มาไล่ฝน
วันนี้มาไล่ฝนโอ้ จะเป็นแนวใดดอกอากาศ
นกหลายแห้ง
นกหลายนกหลาย แต่ตอนนี้นกหลบฝนกันแล้วครับนะ นกป่าก็หลบฝนใต้พะเนียดแล้วครับ พลาดนะครับไม่ได้ทำเป็นชานปรับ นอนเฝ้ากันแล้วครับบัดนี้ เอา คือเป็นแนวนี้แหละครับ เอาถ้าเบิ้งครับเป็นตั้งใด ไม่งั้นก็คงต้องเอาลงใหม่แล้วขึ้นอีกทีหนึ่งเป็นชานปรับ
ตัวนั้นก็เสียง
เอาครับพี่น้องหน่วยก่อกวนแล้วครับนะกระรอกนะครับ กระรอกกระแตครับ โอ้ยมาก่อกวนอย่างตอนนี้ นกกำลังเข้ากันนะครับ เอา นกป่าก็งงแล้วครับนี่นกต่อก็งงกระรอกสองตัวนะครับพี่น้องนะ อันนะมาเกาะโอ้เอา หนีซ้ำไปเนี่ย โอ้นี่ครับนกต่อนกป่า เอาละครับมาอีกรอบแล้วครับเมื่อกี้ กระรอกกระแตมากวนหนีแล้วครับ เอาย่างรูเสร็จแล้วบัดนี้เอา
เอาโดดแท่นี่
เอาล่ะคือว่าปากล่ะนกต่อกับว่าปาก นกป่ากับว่าปาก เอาขึ้นประชิดแล้วครับวันนี้
เรียบร้อยแล้วมึงอ่ะ
เอาโดดไหมพะเนียดบ่หมานบ่วะ
โอ้ฮอดเหยียบฮอดจานมาเนี่ย
เหยียบซานแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอาจนได้ โอ้ย
เก่งบ่ เก่งบ่
<laughs> เรียบร้อยครับ เอาปลดนกลงครับ เอานี่แหละครับพี่น้อง เสร็จจนได้ครับ เนี่ยนะครับพลาดไม่ได้ปรับเป็นชานปรับระดับนะครับเป็นชานหัก นกก็เลยเหยียบช้านะครับ แต่ได้ฟังคารมนก หมอนี่คารมพอได้อยู่เด่น เสียงน้อย เป็นตั้งแต่
อู้ตัวนกปีก
นานๆทีได้กำขาครับ
มึงตัวนกปีก
อู้ลายไหมครับ ได้นกชำแล้วเอามานี่ห้องอู้อู้เสียนะตกใจจานเดียวมั้งครับ
ดำปื้อเลย ป๊อตัวนกปีกไหม
ไม่ได้นกเลี้ยงแล้วครับ เนาะ บอกB2
เม็ดคอแตก
ไปปลดนกครับคราวนี้ ได้กำขาแล้ววันนี้ ตัวนี้ได้ชำได้เลี้ยงได้ชำแน่นอนครับ เดี๋ยวขึ้นอีกครับมีนก
งาม
แถวนี้เป็น ลืมบอกนะครับบ้านหลังนี้เขาปล่อยนกนะครับ เนี่ยที่ผมมาได้แถวไอ้สายฝนไอ้นกสีขาวก็แถวนี้แหละครับนี่ โซนนี้เป็นโซนนกปล่อยนะครับ ก็เลยค่อนข้างเหนียว เดี๋ยวไปดูชมนกกันใกล้ๆดีกว่าครับ โอ้นานๆทีได้กำขานะครับไม่ได้ออกสักที
งามงามงาม
เสียงหน่อยคาร่มเด้อครับตัวนี้ เสียงเด็กนกขึ้นไม้คือนกตั้งใดคือนกเก่า
สนับปีกมันคือโพดอะ
ใส่ เฉพาะมันหายคักหายเนี่ย
เบิ่งอัน เขาเอิ้นหยังก็
โอ้ลายเม็ดคอไหมครับเป็นตั้งใดเทียนสอก็มี
เสียนทอ
ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นนกที่เขาปล่อยนะครับ พี่น้อง
งามงามตัวนี้
ว่ามันขนบ้านหรือบ่เนี่ย
ขนบ้านน่ะนี่ ขนบ้านแท้ๆครับ
โอ้
อู้งามงามสนับปีก
งามงามคักตัวนี้ นกปล่อยเด้อครับนี่พี่น้องแข่งบักยางไงเลย
ไอ
ได้นกเลี้ยงนะครับ
เม็ดคอเบิ่งเม็ดคอแตก
ไปเลยนะโอ้
เอา
เบิ่งแข่งเด้อครับ เบิ่งดาครับเหลืองอุ้ยๆครับพี่น้อง เห็นนกเลี้ยงแล้วพี่น้องเอ้า เป็นบ่มึงอ่ะ
เอาอยู่เด้นั่น
หรือเครื่องยังไม่ฟิต
เครื่องยังบ่ฮ้อน
เอาลูกอ่ะ เดี๋ยวลองจับจดดีๆดู เอาละครับของจานเดมอยู่ตรงนู้นนะครับเจ้าล้อแม็ก
โหล
เรียบร้อยไปแล้วครับ เจ้าคารมไปแล้วครับตัวนี้
พ่อหน้าวันนี้เหรอตอนนั้นนะ
บินไปแล้ว ตัวหมายครับตัวหมาย
เอ้าไม่ได้เห็นงานบ่
เอา อ๋อตัวลูกนกบินหนีแล้ว
เอาไม่ได้เห็นงานหรือ จานบอยหมาแต้มนึงล่ะโอ้หนุกหลายแฮง
โอ
ขล้มกำลังเข้านกคอยอยู่คุณ ของเขาเลี้ยงไก่นี่นะหัว โอ้เสียงไหม
สุดยอดตัวนี้ เข้าหาเจ้าล้อแม็กแล้วครับ
โดดโบจะนั่น
โดดโดด
แต่ว่ามันทรงห่าวทรงมันนั่นนี่เลย
มันให้อยู่ดิ
โอ้นกหลายนกหลายนก
จานอ้วนโทรมา ในแจ็คแต้มเหรอ
แต่อยากแต้มออกอยู่บทนะ
อ๋อจานอ้วนไม่ได้ออกครับวันนี้
เออวันอาทิตย์ค่อยว่ากัน
วู้นกปลาเสียงดีเด้ตัวนี้ เอาไปล้อแม็กจัดการมัน
โอ้โหทางแล้ว
เอาละครับบักคาล้มแล้วครับ เดินก็หาเจ้าล้อแม็กแล้วครับนู่นถ่ายไกลนิดนึงนะครับพี่น้อง ไม่ได้ยินซุ้มยินเสียงหรอก แต่จะถ่ายภาพให้ชมกัน
เอาอย่างใส่อย่าง
หมุนหน้าหมุนหลังแล้ว ใส่ถูกที่ถูกทางพอดีครับตรงที่เขาห่วงพอดี
ที่โดดใส่ค้อนหมดแล้วนั่น
เอาละครับพี่น้อง เจ้าล้อแม็ก ปักธรณีหางชี้ฟ้าละวงในเหนียวหนึบ
โอ้เสียงนกปลาไหม
นี่ออกว่ามือนี่
โทนเดียวก็แบบเสียงล่อแม็กเลย
เอายางรู้เหรอครับพี่น้อง เสียงซ้ำกันเลยล่ะ เอาละครับ ยิ่ง
ปกติมันที่หวนในกรงหมดเลย
มันโดนเหรอเด้ วงในเริ่มจะมาแล้วครับ
เอาแล้วล่อแม็กปล่อยลม
เอามีเสียงเข้าแล้วครับเดี๋ยวผมจะ รับโทรศัพท์แป๊บนึง เอาครับมวยถูกคู่แล้วครับ
อู้มีอ่าง
อ่างคำหนึ่งครับ
ลูกปลามีอ่างคำหนึ่ง
มีอ่างหลงคำหนึ่ง
โอ้เสียงโทนเดียวบอกล่อแม็กเลย อารมณ์ดีเลย
เอาอัดกันแล้วครับพี่น้องโอ้เสียดายถ่ายใกล้ไม่ได้
โอ้ ล่อแม็กกับยอมเพื่อนแล้ววะ โอ้มวยสูสีเว้ย
มวยถูกคู่ครับ
โอ้มีอ่างหลงคำหนึ่งเฉย
โดด
โอ้ เสียงดีเสียงดีนกป้าตัวนี้
เสียแท้มึงมันเนี่ย
โอ้เสียงไหม
มีอ่างหลงคำหนึ่งเฉยเลยแต่นานๆทีจะมานะครับนะ รอบหนึ่งมารอบหนึ่งไม่มา
แต่เสียงโทนเดียวกันเลยว่ะ
เอาละ
ที่โดดพอแค่นั้น เอ้า แม็กกับยอมกันแล้วเว้ย โอ้เป็นแต่เบิ้งเลยว่ามวยครูนี่ไหม
ลุ้นเป็นชั่วโมงก็ลุ้นได้ครับแบบนี้ ถ้านกป่าเข้านะ
แม็กก็ออกมายุดกันแล้วเว้ย
เอาละครับพี่น้องผมคงต้องกลับบ้านแล้วครับพอดีงานค่อนข้างเร่งด่วนนะครับ วันนี้วันหยุดก็จริงนะครับแต่ผมก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิม นี่ครับเจอกันใหม่วันอาทิตย์นะครับ ส่วนนกอาจารย์เดมก็นู่นนะเจ้าล้อแม็กอยู่นู่นนะครับนู่น กำลังประชิดกันอยู่นู่น ทางนู้นนะครับถ่ายไม่เห็นหรอก นู่นนะครับทางนู้นแหละ นกป่ามีอ่างเนาะอาจารย์เดม นี่ครับอาจารย์เดมนั่งลุ้นอยู่นี่ นกป่ามีอ่างคำหนึ่ง มีขัดหนึ่ง
อารมณ์จวด
เท่าที่ได้ยินนะ นู่นนะครับกูเก่งด้วยนะครับ อาจกันนกต่อยังไม่หยุดเลยครับเป็นโอ้น่าจะนานแล้วล่ะ ค่อนข้างรู้พะเนียดเหมือนกัน ลูกนกก็เยอะนะครับตอนนี้นกป่าเยอะเหมือนกัน โซนนี้นะครับเป็นโซน แถวใกล้ๆคลองจินดานะครับ นี่คนนั่งลุ้นเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่วันอาทิตย์เนาะออกมาลุยแถวนี้แหละนกป่าพอได้ลุ้นอยู่ ส่วนเจ้า B2 นี่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์ดีเท่าไหร่นะครับ ยังขนพองอยู่เลยผมออกมาไล่แดดนะครับแต่วันนี้ไม่มีแดดเลย ในแต้มเดียวครับวันนี้ได้นกเลี้ยงหนึ่งตัวฮะ
เนี่ยแต่มันไล่ออกตัวนี้วะ
เอา นกป่าค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยววันอาทิตย์เจอกันแถวนี้ คลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับเจ้า B2 ต้องพักก่อนนะครับ B2 ให้สมบูรณ์กว่านี้ก่อน ไปครับ เจอใหม่วันอาทิตย์สวัสดีครับ
เสร็จเจ้าล้อแม็กจนได้ครับ คารม มีขัดหนึ่ง อ่างหลงคำหนึ่งโอ้เสียง จัดๆเลยครับ เรียบร้อยครับเสร็จล้อแม็กจนได้ครับ